สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ที่จะมาพบกันทุกๆ สัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้พิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ The Guide กับกิจกรรมที่ทาง S&P นั้นจัดขึ้น เพื่อฉลองครบรอบ 50 ปี ในการเฟ้นหาสุดยอดนักปรุงอาหารไทยร่วมสมัยตัวจริง พร้อมกับกิจกรรมร่วมสนุกเล่นเกมแจก gift card ค่ะ จาก S&P เอามาฝากแฟนๆ รายการในช่วงท้ายรายการอีกด้วยละค่ะ ต้องรอติดตามกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นไปชมตัวอย่างภาพยนตร์ ซีรีส์และรายการสารคดีที่น่าสนใจ มาให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมกันก่อนเลยค่ะ มาชมภาพยนตร์ที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีไปกับความแฟนตาซีสำหรับทุกคนในครอบครัว กับการปลุกจินตนาการโลกแห่งเวทมนต์ผ่านสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน ที่ซ่อนความลับเอาไว้ให้ชวนสงสัยไปกับหนูน้อยลูอิส ผู้ที่ปลุกพ่อมดจอมชั่วร้ายขึ้นมาค่ะ ใครที่ชอบ feeling เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องไม่พลาดเลยค่ะ กับผลงานการแสดงของแจ็คแบล็กและเคท บลันเชตนะคะ เจ้าของ 2 รางวัลออสการ์รวมไปถึงหนูน้อยโอเวนแวคคาโรด้วย ที่ร่วมกันผจญภัย พร้อมสอดแทรกแง่คิดความสัมพันธ์ในครอบครัว ใน The House with a Clock in Its Walls บ้านเวทมนต์และนาฬิกาอาถรรพ์วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ประวัติศาสตร์จากเกาหลี เรื่องจริงของอันจองกึนนักเคลื่อนไหวอิสระชาวเกาหลีผู้รักชาติ เพราะว่ายอมสละชีพของตัวเองเพื่อลอบสังหารบุคคลระดับสูงชาวญี่ปุ่น จนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อฉลองวันครบรอบการเสียชีวิต 100 ปี การจากไปของอันจองกึนอีกด้วยละค่ะ ติดตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของผู้ที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้ชาติอยู่รอด กำกับโดย J.K. ยอนนะคะ ที่ไปถ่ายทำถึงรัสเซีย จีน และญี่ปุ่น คาดหวังให้ภาพยนตร์นั้นเล่าเรื่องราวของอันจองกึนออกมาได้อย่างน่าประทับใจในความรักชาติ ให้ชาวเกาหลีนั้นจดจำในฮีโร่สู้กู้เอกราช วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ มาชมภาพยนตร์ไทยตลกสุดฮาผ่านความรักต่างวัย ระหว่างดาบตำรวจกับเด็กนักเรียนสาวมัธยมปลาย โดยได้ตลกร้อยล้านนะคะ อย่างคุณหม่ำจกมก และสาวธัญญาอาสยามฉายาสาวอีสานมหัศจรรย์ มาถ่ายทอดความรักที่ก่อตัวขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อย่าพลาดชมภาพยนตร์ feel good ที่จะทำให้คุณนั้นดื่มด่ำกับเพลงเพราะๆต่างยุคของคุณสายันสัญญา ที่คุณหม่ำนั้นชื่นชอบจนกลายเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนบทและสร้างภาพยนตร์ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับเสียงหัวเราะกับมุกตลกใน Love เลย101 วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ เรามาดูซีรีส์แนวดราม่าอาถรรพ์ของแคนาดา ซึ่งน่าติดตามมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าพล็อตเรื่องก็คือเรื่องราวของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ที่มีชื่อว่านิกโรมัน และทีมผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดที่เข้าไปจัดการเคสต่างๆ ตามบ้าน ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านผีสิง ซึ่งจะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ The Real Estate Season 2 ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่ม 45 นาที เริ่ม 8 พฤศจิกายน ทาง Rock Entertainment
Some agencies help their clients by putting vanilla extract on hot light bulb.
ช่อง 146 และ 337 ค่ะ มาดูรายการกึ่งสารคดีเกาะติดการทำงานของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยรายการนั้นนำเสนอเรื่องราวการพิทักษ์สัตว์และพันธุ์ไม้นานาชนิด รวมไปถึงงานด้านการอนุรักษ์ สัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหรือว่าหมอล็อตพร้อมสัตวแพทย์ท่านอื่นๆ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ หรือแม้กระทั่งชาวบ้าน และผู้เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือสัตว์ป่ากันค่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูตัวอย่างกันค่ะ
ช่วยระบายน้ำออกจนเกือบแห้ง
ติดตามกันได้ค่ะใน Wild Whisper
และรีบทำการเคลื่อนย้ายเพื่อนำไปรักษาต่อแต่ด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน
เรื่องเล่าคนเฝ้าป่าซีซั่นที่ 6 ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มตรง
และกว่าจะช่วยช้างน้อยออกมาได้
เริ่ม 8 พฤศจิกายน
ก็กินเวลาไปเกือบ
ทาง True Explore Y ช่อง 39 และ
5 ชั่วโมง
559 ค่ะ มาดูสารคดีชีวิตสัตว์ป่ากันค่ะ เป็นเรื่องราวของการให้ความช่วยเหลือเหล่าสัตว์ป่าทั้งขนาดใหญ่และเล็ก จะเป็นอย่างไรเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ Born to be Wild 2 ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าปี 2 ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 11 พฤศจิกายน ทาง True Explore Y ช่อง 39 และ 559 ค่ะ ถ้าคนรักสัตว์เห็นสัตว์บาดเจ็บ เกิดอุบัติเหตุคงรู้สึกหดหู่ใจนะคะ เรามาดูการทำงานขององค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือสัตว์แบบฉุกเฉินที่มีรถฉุกเฉินโดยเฉพาะ เพื่อจะไปรับส่งสัตว์เหล่านี้กันค่ะ การทำงานที่เตรียมพร้อมไม่แพ้การช่วยเหลือคนเลยละค่ะ จะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ Animal Ambulance รถพยาบาลสัตว์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
มีตั้งแต่บาดแผลที่อาจถึงตายไปจนถึงโรคที่น่าอาย
3 ทุ่มครึ่ง เริ่ม 11 พฤศจิกายน ทางช่อง True Explore Y ช่อง 39 และ 559 ค่ะ ใครที่ชอบเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งต้องไม่พลาด โดยเฉพาะบ้านและอาคารในญี่ปุ่น รวมทั้งบ้านในพื้นที่เล็กๆ แต่ก็ต้องออกแบบได้เหมาะสมมากๆแล้วค่ะ ส่วนจะสวยหรือเปล่า คุ้มค่าหรือเปล่า ต้องไปดูพร้อมๆกันค่ะ Unique Homes Japan ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 3 ทุ่มครึ่ง เริ่ม 6 พฤศจิกายน ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ มาดูสิ่งก่อสร้างที่แปลกแหวกแนวฉีกกฎบ้านแบบเดิมๆ ไปกับจอร์จ คลาร์กสถาปนิกชื่อดังชาวอังกฤษกันค่ะ โดยบ้านต่างๆ นั้นจะแปลกแล้วก็สวยงาม แต่มาคราวนี้จะเป็นบ้านแนวไหน เราต้องไปดูพร้อมกันค่ะ George Clark's Amazing Spaces The Observatory พื้นที่อัศจรรย์กับจอร์จ คลาร์กตอนหอดูดาว วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ วันนี้นิวมีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะ เนื่องในโอกาสที่ทาง S&P ครบรอบ 50 ปี ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์อาหารไทยร่วมสมัย และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ภูมิปัญญาอาหารไทยสู่อาหารโลก ในชื่องานการแข่งขันปรุงอาหารไทยร่วมสมัยระดับประเทศ โดยเป็นการค้นหาสุดยอดนักปรุงอาหารไทยร่วมสมัยตัวจริง โดยมีเชฟชื่อดังทั้งเชฟชุมพล เชฟทักมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการคัดเลือกสุดยอดเชฟในการสร้างสรรค์เมนูให้น่าชิม โดนใจชวนให้ลิ้มลองค่ะ อาหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เป็นประโยคสุดฮิตที่คนไทยต่างภาคภูมิใจ รวมถึงชาวโลกต่างก็ให้การยอมรับ และเนื่องในโอกาสที่ S&P ฉลองครบรอบ 50 ปี ได้มีการเริ่มต้นทำโครงการการแข่งขันการปรุงอาหารไทยร่วมสมัยระดับประเทศ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมอาหารไทยสู่ระดับสากล โดยมีการรวบรวมสุดยอดเชฟมากฝีมือจากทั่วประเทศ มาสร้างสรรค์อาหารไทยให้เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก และเป็นหนึ่งในแรงผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ภูมิปัญญาอาหารไทย ให้โด่งดังไปไกล และก้าวสู่ความเป็นครัวโลกอีกด้วยค่ะ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในโอกาสที่ S&P ครบรอบ 50 ปีนะคะเราอยู่ในธุรกิจอาหารมานานเนี่ยเราก็เลยอยากจะจัดการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะ ยกระดับมาตรฐานวิชาชีพเชฟนะคะของประเทศไทยเนี่ยให้ก้าวสู่ระดับสากลนะคะวันนี้เนี่ยมีเชฟที่เก่งๆนะคะของประเทศไทยที่เข้ามาเป็นกรรมการตัดสินหลายท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านเชฟสมศักดิ์รารองคำนะคะท่านเป็นสมาคมเชฟประเทศไทยนะคะเชฟชุมพลเชฟประชันเชฟทักนะคะซึ่งเป็นเชฟน้องใหม่ที่กำลังมีชื่อเสียงค่ะรวมถึงเรามี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารจาก S&P นะคะ2ท่านเข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินด้วยก็คือคุณอุรีและคุณอมรรัตน์ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยตัวดิฉันเองนะคะได้มีโอกาสได้ชิมอาหารที่ เชฟ ทำการแข่งขันนะคะจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการนำเสนอนะคะน่ารับประทานแล้วก็แปลกใหม่มากๆนะคะรสชาติเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยแบบไม่แพ้ความสวยความงามที่นำเสนอเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีสำหรับเชฟผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากผู้เข้าชิงกว่า 10 คน ซึ่งแต่ละคนก็ตั้งใจสร้างสรรค์อาหารให้มีรสชาติที่อร่อยสุดพิเศษ รวมถึงหน้าตาของอาหารแต่ละเมนูก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กันค่ะ แต่ผู้ชนะเลิศมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้เชฟทุกคนที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
สำหรับเมนูที่ผ่านการประกวดในครั้งนี้นะคะไม่แน่ค่ะว่า ทุกคนอาจจะได้ชิมในร้าน S&P ก็ได้นะคะแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ในโอกาสครบรอบ 50 ปีเราได้จัด อีเวนท์ที่ช่วยส่งเสริมวิชาชีพเชฟของประเทศไทยค่ะขอบพระคุณค่ะ
และสำหรับการแข่งขันการปรุงอาหารไทยร่วมสมัยระดับประเทศ ทาง S&P ก็หวังร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของเมนูอาหารไทยให้เป็นที่ยอมรับของชาวโลกอีกด้วยค่ะ และในโอกาสพิเศษนี้ S&P เองผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะก็ได้นำ gift card มาแจกแฟนๆรายการ The Guide กันด้วยค่ะ แจกถึง 10 รางวัลด้วยกันรางวัลละ 1,000 บาท โดยให้ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าเมนูอาหารไทยที่คุณนั้นอยากจะแนะนำให้คนทั่วโลกได้รู้จัก คือเมนูอะไรพร้อมกับเหตุผลด้วย โดยสามารถร่วมสนุกตอบคำถามเข้ามาได้ทาง Facebook ของ theguide.tv นะคะ อย่าลืมค่ะ รีบเข้าไปร่วมสนุกกันแล้วก็เข้าไปทำตามกติกากันด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งเข้าไปตอบที่ Facebook theguide.tv เข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ แล้วมาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วค่ะ ใครชอบแนวไหนก็สามารถวางแผนการรับชมได้เลยทาง True Visions รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางคือ True Visions Now ส่วนวันนี้นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ